สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้านวันนี้เราก็จะเลี้ยงเด็กๆด้วยอะไรลูก
พิซซ่า
พิซซ่ามาพี่มุกกินนะ กินกินกิน กินชิ้นใหม่ที่ลูกนี่ยายกินแล้วชิ้นนี้ นี่เอาชิ้นใหม่ชิ้นนี้ยายกินแล้ว เนี่ยชิ้นใหม่ นี่มันน่าอะไรพี่มุก
น่า ฮาวาเอียนครับ
นี่นะเหมือนกันเหรอ
ไม่รู้ครับแต่รู้แค่ว่ามีสับปะรดครับ
อืม
มามัมมี่มาริโอ
อืม เดี๋ยวกินนั้นเนี่ยเดี๋ยวยายเอาขากล้องสักมา กินหมดอะไรถาดหมดแล้ว
อันนี้เริ่มกินพิซซ่าเบคจะกินพิซซ่าหน้าอะไร
เขาโรยยังไงเบ๊ก มุกไม่โรยแล้วลูก
รู้สึกว่าไอ้เบค มันไม่กินหน้าสับปะรดเลย
เบ๊กโรยไหม
อืม เอามะเขือเทศใส่ไปแล้วบางทีมันจะกินไหม ตัวเล็กกินยากเลย กินง่าย
พ่อมะเขือเทศเปรี้ยว ไอ้นี่เขาโรยยังไง เขาโรยยังไงเนี่ย
อืม โรยแค่บนนี้ครับ
โรยเลยเหรอ
ครับ
มันแซ่บไหม อย่างเงี้ย เหรอ อือหือ
โอเคตายแล้ว อืมพอดิ ยายจะไม่ได้ดูกล้องไม่ได้มีมุกเลยเออแต่แม่
น้ำอยู่กับเจ้า เจ้าน้ำ เอาอยู่ข้างบนก็อยู่อยู่นี่
กินให้หมดถาดนี้นะลูก ฮะ <coughs> ฝนหยุด มีพิซซ่ามาให้เด็กๆกิน
เออ เราเดินไป
แซ่บแซ่บแซ่บ ไปไม่ไปนั่งกินเลย น้ำเร็วเร็วเร็วนั่งกิน อะไรอย่างนั้นนะ กินอะไรกินดีๆสิ อืม กินพิซซ่า กับหลานๆ กับหลานๆ พิซซ่าฮัท
เอาแกะออกข้างในหน่อย ไม่กินก็ไม่ต้องกินให้ยายกินนี่
ตอนนี้ทุกคนดูเหนื่อยจูนจะถามคำถามเพื่อแลกกับของชิ้นใหญ่บอกเลย
เด็กจะคิดเนี่ยลูก
ไหน
เด็กกดเนี่ย กดออกออกกดเป็นไหม
ไม่ใช่
นั่งนั่ง อ้าวเนี่ยกินพิซซ่าแซ่บไหมลูก แซ่บอืมไอ้บุ๊กกราบ อืม ยังไม่ได้แปดนาที ยังไม่ได้อ่ะกินดีๆกินไม่หมดกินไม่หมดปรับสองพัน
โอ้
เออ ถาดละหนึ่งพัน
มีประโยชน์ไหมจ๊ะ คำถามต่อไป ประเทศใดมีภาษาพูดมากที่สุดในโลก
สองถาดนะคะกินกันก็มีหมดนะสิ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะกินพิซซ่ากับเด็กๆข้างนอกร้อนมากๆเลยนะสิว้าว